สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่เกียวโตนะ ตอนนี้ฝนตกนะครับ <laughs> แล้วก็เอ่อน็อตเดินทางมาถึงศาลเจ้า ศาลเจ้าจิ้งจอกเนาะเออ นะครับ ตอนนี้ ฝนตกก็ดีเหมือนกันนะ คนน้อยนะ แต่มันก็เป็นอุปสรรค กับเราเหมือนกันนะ ในการถ่ายรูปนะครับ ก็ ยังไม่รู้เลยว่าข้างในจะเป็นยังไงนะทุกคนตอนนี้ยังอยู่ข้างนอกนะครับ เพราะว่าเพิ่งลงเอ่อรถไฟมาเนาะแต่คนน้อยเออดีไม่เหมือนเมื่อวานเนาะที่ไป วัดเอ่อคิโยมิซึนะครับ หรือว่าที่คนไทยรู้จักเนี่ยคือวัดน้ำใสเนาะ คนเยอะมากๆมาเหมือนกับไม่มีโควิดเลยทุกคน <laughs> โอเค มาดูวัดนี้กัน こんにちは。ตอนนี้เราเดินเข้ามาข้างในแบบลึกมากๆนะครับทุกคน ซึ่งจะ สุดทางแล้วตอนนี้ข้างหลัง และข้างหน้า ไม่มีใครเลยครับ อากาศฝนตกฟ้ามืดนะทุกคน ตอนนี้ขึ้นบันไดมา แต่ว่า ยังไม่สุดทางนะครับ มันยังต้องใช้เวลาอีกประมาณ สี่สิบ นาทีในการจะขึ้นไปข้างบน แต่ว่า เออ ขึ้น สี่สิบ นาทีเนี่ยมันก็หมายความว่าเราต้องลงอีกประมาณ สี่สิบ นาทีใช่ไหมมันก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง แต่ว่า เนื่องจาก เราต้องไปสถานที่ต่อไปนะครับก็อาจจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะทุกคน สำหรับใครที่มาก็ เผื่อเวลานิดนึงเนาะแล้วก็ สักสามชั่วโมงนะครับอยู่ที่นี่นนว่าน่าจะใช้เวลาได้เนาะ ก็เดี๋ยวไป อีกที่หนึ่งกันดูควันเดี๋ยว ควัน ทุกคนเมื่อกี้ที่นนบอกว่า เราจะไม่ขึ้นมาบนยอดครับ แต่ เปลี่ยนใจละเพราะว่าถือคติว่ามาแล้ว ต้องมาให้สุด ตอนนี้ยังไม่ถึงยอดเลยครับ แต่แบบ เดินมาขึ้นบันไดมาประมาณแบบ ยี่สิบนาทีละ เดี๋ยวเดินไปต่อกัน ทุกคนครับ เมื่อกี้ มีป้ายบอกว่าเราจะถึงยอดเขาอีกประมาณ คือใช้เวลาแค่ห้านาทีเท่านั้นครับ ก็ มาแทนทุกคนแล้วนะ คือเราจะเห็นได้ว่าวันนี้นอกจากฝนตกอ่ะ การที่เราขึ้นมาถึงบนยอดตรงนี้มันจะไม่ค่อยมีใครเดินขึ้นมาครับเพราะว่าหนึ่งมันใช้เวลาแล้วก็บันไดมันค่อนข้างจะชันแล้วมัน ต้องใช้กำลังจริงๆนะเออ แมสโมกอะไรเนี่ยไม่ต้องละแมสอะ แต่ ถ้าแบบ ต้องการเอาเสาแบบนี้ ข้างล่างก็มีนะครับ ต้องขึ้นมาถึงข้างบนนะ แต่แบบอารมณ์แบบเหมือนกับคือสักครั้งเนาะเรามาแล้วเนาะ เราเสียค่าใช้จ่ายเราเสียค่าที่พักเราเดินทางมาแล้วเนาะ ก็ทุ่มให้มันไปที่สุดนะครับ เหมือนอารมณ์แบบ ไปแบบพิชิต ภูกระดึงอะไรประมาณนี้ทุกคนแล้วต้องถ่ายกับป้ายใช่ป่ะ ทีเนี้ย ถ่ายกับเสา หมอกเริ่มลงแล้วครับ ทุกคนเราถึงยอดเขาแล้ว เราถึงยอดบนสุดแล้ว เราถึงยอดเขาแล้วครับทุกคน ยอดเขาตรงนี้นะสูงจาก ระดับพื้นดินนะครับอยู่ประมาณสองร้อยสามสิบสามเมตรนะครับ ก็ มีความสุขมีความสุขถึงแม้ รองเท้าจะเปียกปอนหมดแล้วก็ตามนะครับให้ดูบรรยากาศ ฝนตกหนักมากฝนตกหนักมากๆ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า อย่างชันน่ะ เมื่อกี้น็อตขึ้นไปจนถึงจุดตรงนี้แล้วนะครับทุกคน ยอดสูงสุดเลย ทุกคนครับ หลังจากจบศาลเจ้าไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็แวะทานข้าวที่สถานีเกียวโตนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินไป เอ่อ วัดโทจิครับวัดโทจินะเป็นอีกสถานที่ หนึ่งนะที่หลายๆคนเนี่ยมาเกียวโตแล้วต้องมาถ่ายรูปนะครับ แต่ทุกคนสภาพอากาศวันนี้คือฝนตกมากนะก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับการ <laughs> มาเที่ยวเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเราก็เลยแบบเออไหนๆก็มาแล้วก็เลยแบบแวะมาดูแล้วกันถึงแม้จะแบบไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มาเก็บภาพมาเก็บความทรงจำนะครับเดี๋ยวไปดูกัน มาถึงแล้วครับ วัดโทจิ เห็นไหมมันจะเป็นเจดีย์จะเป็นเจดีย์ห้าชั้นอยู่ข้างหลังครับทุกคนเห็นไหมเห็นไหมตรงเนี้ยนี่เห็นไหม เออต้นไม้บังนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆกัน ไม่มีคนเลย ไม่ใช่เพราะว่าเป็นวัน ทำงานหรือว่าอะไรนะครับฝนมันตก ออก แบบ เออ น้ำก็ขังนะทุกคน